สวัสดีครับทุกคน เรามาเล่นคู่เล่นกับเพื่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโหดไหม เดี๋ยวทุกคนมาดูกันเลยถ้าทุกคนไม่เชื่อว่าพี่โหด แต่ว่าก็ไม่น่าจะได้ที่หนึ่งนะครับทุกคน มันยาก มันยากนะครับทุกคน มันยาก มันยาก เดี๋ยวไปเจอกันแบบ ไปใน ไอเนี่ย ไปในเกมกันเลยครับ บ๊ายบาย ไปกันเลย บ๊ายบาย ครับมาพบกันแล้วนะครับทุกคน ฟ้าลงบวก ลงบวก เดี๋ยวดูครับทุกคนลงบวกอ่ะ อย่าลงพริกนะ ไม่ชอบ ไม่ชอบพริก เกลียดพริก ลงหาที่แบบคนเยอะๆ แต่ว่าอย่าลงพริกคน
พาลงมาไหม
มันน้อย เออ ก็ได้นะ
ลงกล่องดีกว่า
ได้ ไม่มีปัญหาไอ้น้องรัก
Enemy spotted.
เจอศัตรู เจอศัตรู มีศัตรูลงกับเรา
Head to the safe zone.
ไม่มีคนเลยเฟิร์ส
อาจจะมีก็ได้นะครับ ฟ้า กูกระโดดลงมา ฟ้า กูกระโดดลงมาข้างล่างงั้นน่ะ
เฟิร์สข้างล่างมีคนปะ
มี
ฮะ เฟิร์สพี่ได้ขออนุญาตด้วย
เร็วๆ รีบๆ มา เร็วๆ เร็วๆ เมายา เมายา เอาสองกล่องเอาไป
ผมไม่พอสองกล่องอ่ะ
พอปะ
ไม่พอดิ
เอาไปอีกสองกล่อง พอปะเดี๋ยวดูก่อน
ไม่พอไม่พอได้แค่100เดียวเอง
มามามา เอาไปเอา เฮ้ยฟ้ากูขอลูกกระสุน AR หน่อยได้ปะ
อาคืออะไร
ลูกกระสุน AR
คือในอันดับแล้วดิ
เออมึงไม่รู้กระสุน AR ปะ
เฟิร์สไม่มีไม่มี
โอ้ AR
ในอาเหมือนลูกสุนทางรัฐ
เฮ้ยฟ้าขี่ไปตรงนั้นอะขี่ไปตรง เอ้ยฟ้าตรงนั้นมีคน
ไอ้บอก ไหนตรงไหนตรงนั้น
โหแม่งยืนนิ่ง
ลูกสุนนี้ป่ะเฟิร์สลูกสุนนี้ป่ะเฟิร์ส เฟิร์สขอค่าได้ไหมอ่ะ อยากได้ตาล่าเฟิร์ส
ไม่ใช่คน ศพศพ
เฟิร์สเอานี่ไหมเฟิร์สลูกกระสุนนี้ป่ะ
ไหนอะ
อยู่เฉยดิ
ขอบคุณ
มีคนชุบกัน
โหแม่งชุบกันเสร็จแล้วว่ะ ฟ้าลุยเลย
มึงสังเกตอะไอคนที่มันโดดร่มลงมา
แต่แม่งก็ต้องถอยถูกปะ
เขาดีรออะไร
มีปืนชาร์จปะ
มี
ปืนอะไร
ทอง
มีเหรียญกัน ขอลูก
เฟิร์สมีเห็ดไอพี่ปะ
ฮะ
เห็ดอะพี่ขอเห็ดอันหนึ่ง
เห็ดเหรอ ไม่มี มีแค่วอล5 อัน
ขอไอวอนหนึ่งดิ
ฟ้าตัวหนึ่งแม่งลงมาแล้ว
ไหนไหน
อยู่บนป้อมเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่เห็น
อ้าว ไหนคุณยายคนไหนเนี่ย
ไม่ใช่ฟ้าไม่ใช่
หนึ่งสอง
ไม่บอกอ่ะ
หนึ่งสอง สามสี่ สี่ ลองไว้ก่อนนะ บอยอยู่นี่
นั่นไงฟ้าเห็ด
ติดงานอยู่
ไฟฟ้ากูขอเห็ดหน่อยได้ปะ
เจ็ดแปด
เรากูมีแค่อันเดียวเลย
โอ้
เก้าสิบ
ยไม่แบ่งกันเลยอะยากูยังแบ่งเลยอะ
เดี๋ยวจำไว้ก่อน 50 54 55 56 57 58 59 60
ไล่ป้านอน
ยังไง ทำไมต้องไล่
พรุ่งนี้ย่าไม่ขายของนะ
กลัวป้าเหนื่อยเหรอ
เพราะย่ายกของไม่ขึ้น
เขาให้หนูผัดนะพี่โพสเขาให้หนูขายแทนอ่ะพี่โพสทนกินฝีมือเค็มๆไปก่อนนะ
ห้านะ
เดี๋ยวค่อยกินฝีมืออร่อยอร่อย เค็มๆมาโคตรอร่อยเลยนะเว้ย
กูมีซองควงโคตรดีอ่ะ
ขายของพี่บ้างเลย
เดี๋ยวมึงก็เอาเห็นไหมกูก่อน
ไม่มีเลยหมดแล้วเนี่ย
แล้วยา
ยาก็ไม่มีเลยเนี่ยยาหมดยามีอยู่2 กล่องเอง
กูขอหน่อยดิ
โอ้โหพี่ไม่เก็บไว้บ้างเลย
Head to the safe zone.
ไฟฟ้าเข้าไปในโดรนเผื่อมีคน ขี่ตามโดรนไปอ่ะ
ไปไหมใช่
ฟ้าอย่าขับรถเลย
ครับผมไป
เฮ้ยนั่นไงโดรนมันหยุด
ล่างล่างล่าง
ขี่ลุยเลย ถ้ามันมาอีกตัวกูขอนะ
แต่เขาเอาเห็ดเห็ดไปตั้งเยอะเนี่ย เก็บยาด้วยไอ้เตี้ยไป
เฮ้ย
เพื่อนเบิร์ด
ค่อยไปล่าคนเหรอ
เล่นนอกบอกกันไหมเฟิร์สยาไปสัก20
มึง ฟ้ามึงเล่น
กล่องแล้วเราก็เล่นนอกบ่อแบบคนใน TikTok อ่ะ
ได้ไม่มีปัญหา แต่ตอนนี้ของอะไรกูพร้อมหมดเลย
มียากี่กล่อง มียากี่กล่องเฟิร์ส
หกมึงอะ
พี่มี6ตอนนี้เราก็เก็บคนละ10 กล่อง เก็บไว้แล้วก็เล่นนอกบ่อเก็บเห็ดไว้ด้วยนะ
ไปลงสีเด็ก เฮ้ยมีของมาลงเผื่อมึงได้ซองควง โหยต้องไกลผ่านพีคมาอีก โหแล้วต้อง
เราก็ต้องฟาร์มรอเฟิร์สเรามาดูคนตรงนี้กัน
ไม่เอาฟ้า
ฟาร์มรอดีกว่า
บ้านแล้วเลิกเล่นเลยนะพูดไม่รู้เรื่องนะ
จ้าคุณแม่
ครับ นั่นไงฟ้าเจอคนละ
ไหนวะ
แตกปะ
แตก
โอ้ไม่ให้กูฆ่าเลยอ่ะ มันเก็บหมดอยู่คนเดียวอ่ะ
เก่งเกินไป
มันแตกเลยวะมันแตกเลยหรือว่าอะไร
แตกเลยแสดงว่าเพื่อนของคนเมื่อกี้
โหมึงไม่ให้กูฆ่า
มึงฆ่าเท่าไหร่เฟิร์ส
กูฆ่าสาม
มึงก็ฆ่า3
กูฆ่าหนึ่งไอ้สัตว์
เอาเหรอ ทำไมต้องด่าด้วย
ทำไมกูด่าไม่ได้
เฟิร์สเล่นน้ำหมกเก็บยาไว้เยอะดิ
ยังมีกล่อง
นะ8 กล่อง
กูมีอยู่แค่6 กล่อง ตอนนี้เล่นน้องหมอเก็บยาเยอะเลยเนี่ยตอนนี้
เก็บยาไว้เยอะแบบว่าสัก12 กล่อง13กล่องอะ เล่นนอกหมอกอะเมื่อกี้กูกะว่า
ของกัน ฟ้ามีซองควงยัง
ยังเมื่อกี้กูกะว่ากูจะใช้ไอ้นี่เว้ยกูกะว่ากูจะใช้ในชาร์จกะว่ากูจะใช้เอ็นดับชาร์จแต่ชาร์จไม่ได้
ทำไม
ไม่ไหว
แม่งเล่นปืนอะไร
ฮะ แม่งเล่นปืนลูด
ฟ้าเจอคนเหรอ เจอคนเหรอ
เปล่า
เฮ้ยฟ้า
เจอของตกมา
มีเก็บเสียงปะตรงนั้นอะ
ไปดูกัน
เดี๋ยวกูด้วย
ยังไม่ได้พี่ได้แล้วอะ
เก็บได้สองควงยัง
ไม่มีไม่มีซองควงเลย ไม่มีเก็บเสียงไม่มีอะไรเลย เขาเก็บยาไว้ยัง
เก็บยากูมีอยู่กล่องอ่ะ
เหรอ
มึงมีกี่กล่อง
มี10กล่อง
เอาแบ่งให้กู2กล่องจะได้เท่าๆกัน
อะไรเท่ากันยังไงวะ
เอ้า
เออไปไป
ก็ตอนนี้มึงมี10กล่องใช่ปะล่ะ
เออกูว่ามี8กล่องแล้วตอนเนี้ยกู
กูว่ามี 8กล่องก็เท่ากันไง
เออโอเค
ก็ไม่โกง ตอนนี้เล่นนอกหมอกโคตรดีอ่ะ แต่คนมันตึง เจอกูวะ
เก็บเห็ดไว้เยอะนะถ้าเจอเห็ด
กูมีเห็ดอยู่2มึงอะ
ฮะ
รู้ไหมทำไมกูรู้ว่าทำไมมึงถึงสั่งให้เก็บเห็ดไว้เยอะๆเผื่อมีคนเล่นติดพิษ ถูกปะ โอ้ทุกคนเราโดนลัดอ่ะ
กูแลกซองโฟก่อน
ทุกคนไม่รู้นะว่าตอนนี้เราจะขึ้นแพทไหม แต่ที่รู้เราอยากขึ้นมากอ่ะ มีกล้องแค่เนี้ยทุกคน ทำไงดีอ่ะ
Good job.
ไม่รู้อ่ะ นี่คือเล่นเองนะไม่ให้ใครเล่นนะครับ
เมื่อคืนก็ไม่มีใครดูเลยนะอ่ะ
นี่คือเล่นเองนะครับทุกคน เราไม่ได้ให้ใครเล่นหรอก เล่นกันเอง
มันเข้าวงทำไมอ่ะ
เพื่อมีคนมา airdrop ฟ้าไม่ต้องขับรถ
แป๊บนึงเลยอ่ะ
มีคนมา airdrop ปะฟ้ามียาอยู่กี่กล่อง
8กล่อง
สวย
มึงอะมีกี่กล่อง
ฟ้าตรงกูมีคน
ใช่เหรอ
แม่งมา airdrop
ฮะ ฮะ
สวยดิ SVD
มันซูมยาก นี่ไงได้มาเปลี่ยนเหรอ ได้สั่งจริงเหรอย่าสั่งจอง
โอ้โหทำคลิปได้ตั้ง 1,000 ไลค์อ่ะ
ยังไม่ปิดนะ
ทำคลิปได้ตั้ง 1,000 ไลค์อะครับทุกคน เราทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
ไปเลย
ฟ้า airdrop ฟ้า airdrop ฟ้า airdrop airdrop
นายเฟิร์สข้างหน้า
ตรงไหนอะ
ทางขวาฝั่งขวา รู้จักไหมขวาซ้ายอ่ะ
ข้างล่างอะนะ
ไม่เฟิร์สฝั่งขวาซ้ายซ้ายซ้าย
ข้างบนอะนะ ข้างหน้ากลัวนะ
ฮะทางขวา
ตกลงรีโมทเนี่ย
กูหยอกเล่นกูจะไปเก็บ airdrop กัน
เปิดนะไม่ตกลงรีโมท
แล้วนึงย่าพี่แก๊ปบอกอย่าเพิ่งปิด
แต่ไม่เป็นไรกูมี SVD อะครับทุกคน
ขอ AVD ละคะถึงจะเล่น
รถเต็มบ้านเลย
อุ๊ยไม่ใช่เว้ยเอ็งดับ
ไอ้ดับเหรอครับทุกคน
เล่นไม่ได้เฟิร์สทองคม
ทองคมก็เอาไปดิ
ไม่เอากูได้แล้ว กูไปแลกมาตั้งนานแล้วเฟิร์ส
แล้วตกลงรีโมทหาไม่เจอนะ
ใช่ครับ
มันเป็นรูนะ
แต่ก็ที่หนึ่งอะครับทุกคน
เฟิร์สพี่กูได้ขอระเบิด
ไหนอะ ถามมึงยิงดิ โหแม่งโคตรรวยอะ โหตั้งยังไงวะใครๆเขาก็รู้
เฟิร์สออกจากเลโซน
อุ้ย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 
วิ่งหนีวิ่งวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งพี่ตูนตูนตูน เฟิร์สแคมป์บ้านนี้กันเฟิร์สมีก่อนระเบิดปะ
ไม่มีกูมีไอ้วอลอยู่5 อันมึงอะ
มี7 อัน
โอ้ย แบกกูลูกหนึ่งก็ได้
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ฟ้าตั้งโล่
กูไม่มีโล่ อ่า ดูเลยเนี่ย บนบ้านเลยดิเฟิร์ส
โอ้ยยังแม่งบวกกันยับอะ ถอยกันไหมถอยวิ่งอ้อมฟ้าวิ่งอ้อม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเฟิร์สอย่าเพิ่งเข้าไปก่อนดิ
โอ้ฟ้าวิ่งอ้อมเถอะ วิ่งอ้อมจากกัน ดาวไม่รู้
เฟิร์สช่วยไม่ได้ดิเฟิร์สไอ้วอลข้างหลังก่อน
โอ้
โอ้เฟิร์สไม่
ใครเขาจะไปตั้งได้อะคะ
ข้างหลังมีคน
จริงไหมคะทุกคนใครเขาจะไปตั้งได้ ใครเขาจะไปตั้งได้ครับทุกคนจริงไหม โอ้บวก23แม่ขึ้นนะครับทุกคน อะไรกันครับเนี่ย นี่คือเล่นเองนะครับเนี่ย ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
นี่แต่ว่าหนูนอนข้างหน้าหนูเย็นสบายอ่ะ
บ๊ายบายเพียงบ๊ายบายนะครับทุกคน
ทำไมอ่ะ
เจอกันทีหลังนะครับบ๊ายบาย
เล่นพีกันเถอะ